อนุญาตสั่งแถวครับ ถวายความเคารพพระบรมสาทิสลักษณ์สมเด็จพระเจ้าเสือ ทั้งหมดตั้ง
บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นอดีตทหารเสือราชินีนะคะก็ได้ทำพิธีสักการะพระเจ้าเสือนะคะหรือว่าสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 8 หรือว่าสมเด็จพระเจ้าเสือนะคะซึ่งเราเคยได้ยินกันนะคะในเรื่องของพันท้ายนรสิงห์นะคะแต่ว่านะในที่นี้เนี่ยนะคะเนื่องจากว่าวันมวยไทย 6 กุมภาพันธ์นะคะที่พลเอกประยุทธ์ไป ร่วมงานมวยไทยเฟสติวัลแล้วก็มีการบันทึกลง Guinness World Records นะเรื่องของการรำไหว้ครูมวยไทยนะคะทำลายสถิติโลก 3,660 นายนะคะแล้วเนี่ยนะคะก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันมวยไทยนะคะซึ่งเขาก็ยึดมาจากนะคะวันปราบดาภิเษกหรือว่าวันขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระเจ้าเสือนะคะเมื่อปี 2245 หรือว่า 321 ปีมาแล้วนะเพราะฉะนั้นก็จึงนะเอาวันที่ 6 กุมภาพันธ์เนี่ยแหละเป็นวันมวยไทยนะแต่ว่าปีนี้ถือว่าได้มีการเฉลิมฉลองใหญ่ที่สุดนะคะโดยมีการจัดการแสดงนะรำไหว้ครูมวยไทยเพื่อบันทึกลงในกินเนสบุ๊กนะคะซึ่งก็เป็นไอเดียของบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกด้วยนะคะที่ในห้วง ที่เป็นผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยให้ความสำคัญกับกีฬามวยไทยนะคะซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยแล้วก็พยายามที่จะทำให้ภาพของมวยไทยเนี่ยเป็นศิลปวัฒนธรรมและเป็นกีฬาเท่านั้นนะคะไม่เป็นเรื่องของการพนันนะคะจะเห็นได้ว่าสนามกีฬา ขออภัยสนามมวยลุมพินี ของทางทบเนี่ยนะคะก็ปรับเปลี่ยนจากการ แข่งมวยเพื่อการพนันมาเป็นเรื่องของการกีฬาแล้วก็การแสดงศิลปวัฒนธรรมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างก็รวมรูปมาผสมผสานกันพอดีแล้วก็เป็นจังหวะที่ว่ามวยไทยเนี่ยได้รับการรับรองนะคะจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลให้เป็นกีฬาที่บรรจุอยู่ในการแข่งขันโอลิมปิกนะคะซึ่งก็พยายามจะเร่งให้ทันโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าของมวยไทยนะคะที่ถือว่าเป็นมรดกโลกด้วยนะคะแต่ว่าเป็นจังหวะที่ว่า เมื่อมวยไทยเนี่ยได้ไปบรรจุใน การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกแล้วเนี่ยทางประเทศไทยเนี่ยซึ่งมีบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแล้วก็ดูแลเรื่องของมวยไทยด้วยนะก็มีการตั้งสมาคมสมาพันธ์ต่างๆนะขึ้นมาดูแลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อผลักดันนะฮะให้ มีการบรรจุการแข่งขันมวยไทยนะในโอลิมปิกให้เร็วที่สุดนะโดยมอบหมายให้บิ๊กโด่งพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรอดีตผู้บัญชาการทหารบกอดีตรัฐมนตรีช่วยกลาโหมและก็เป็นคนที่ริเริ่มในการสร้าง
ในวันนี้ครับ เราก็จะได้รับชมการแสดงอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นชุดมวยไทยโบราณ
อุทยานราชภัฏ
ผสานทหารไทยประลองฤทธิ์เกรงไกรกึกก้องโลกาโดยนักเรียนในสิบทหารบกครับ
แห่งนี้ตอนที่เป็นผู้บัญชาการทหารบกนี่แหละค่ะ นะเพราะฉะนั้นมวยไทยนะก็มาถึงจังหวะที่เราจะประกาศให้รู้ว่ามวยไทยนะเป็นของคนไทยนะคะแล้วก็เป็นต้นตำรับมวยไทยนะคะแต่ว่าที่ประเทศอื่นเอาไปทำเป็นคิกบ็อกซิ่ง K1 Martial Arts หรือแม้แต่เขมรนะคะที่เป็นกุนขแมร์ที่มีปัญหาอะไรกันอยู่นะก็มีความแตกต่างนะกับจากมวยไทยนะแต่ว่ามวยไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นต้นตำรับนะเพราะฉะนั้นนะวันมวยไทยนะก็คือวันที่ระลึกถึงวันที่สมเด็จพระสรรเพชญ์ที่8หรือว่าสมเด็จพระเจ้าเสือเนี่ยได้ขึ้นครองราชย์นะคะเพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นกษัตริย์ที่ชื่นชอบในมวยไทยมากนะคะเราจะเห็นว่าในเรื่องเล่าที่ผ่านมาเนี่ยจะทรง ปลอมตนเป็นสามัญชนนะคะออกมาเปรียบมวยกับพี่น้องประชาชนข้างนอกนะคะแล้วก็ตามประวัติเนี่ยก็บอกว่าคิดเรื่องของมวยไทยด้วยนะคะเรื่องของท่ามวยต่างๆทรงชอบมวยไทยนะคะแล้วก็สนับสนุนเรื่องของการใช้ศิลปะป้องกันตัวเพราะฉะนั้นก็จึงได้ยกย่องนะคะให้สมเด็จพระเจ้าเสือเนี่ยเป็นบิดาแห่งมวยไทยแล้วก็ยึดเอา 6 กุมภาพันธ์เป็นวันมวยไทยด้วยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์จึงเกิดขึ้น 6 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็ได้มานะคะร่วมเป็นสักขีพยานในการบันทึกลงใน Guinness World Records นะเรื่องของรำมวยไทยนะโดยมีหลักการก็คือว่า จะต้องมากกว่าทำลายสถิติเดิมที่ทำไว้คือ 250 คน แล้วก็ต้องทำท่าที่ถูกต้องพร้อมเพรียงต่อเนื่องประสานสอดคล้องกันเป็นเวลามากกว่า 5 นาทีนะคะซึ่งนะการบันทึกของเราเนี่ยก็นะประมาณ15 นาทีได้นะแล้วก็ 3,660 นายนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกำลังพลของกองทัพบกนะคะทั้งในส่วนของนักเรียนใน10ทหารบกนักเรียนในร้อยจปรแล้วก็กำลังพลจากหลายส่วนเช่นศูนย์กำลังสำรองนะคะหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนนะคะแล้วก็อีกหลายหน่วยในพื้นที่ค่ะก็ถือว่าทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะคะกับพลุฉลองนะคะประมาณ 400 นัดนะคะที่ทำให้อุทยาน ราชภัฏเนี่ยนะคะสว่างไสวแล้วก็ครึกครื้นขึ้นมาด้วยค่ะ
วันที่ 6 กุมภาพันธ์วันมวยไทย เบื้องหน้าพระพักตร์พระบรมราชานุสาวรีย์
เพิ่มเติมอีกนิดนึงคะจะเห็นได้ว่าในงานนี้นะคะพระบรมสาธิสลักษณ์นะคะภาพวาดของพระเจ้าเสือเนี่ยนะคะ
พระมหากษัตริย์ไทย กลางสักขีพยานของประชาชนคน
จะตั้งไว้หน้าองค์ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพอดีเลยนะคะเนื่องจากว่าทรงเป็นพระบิดาของพระเจ้าเสือนั่นเองนะคะแล้วก็ณอุทยาน
ไหว้ครูมวยไทยในครั้งนี้
ราชภัฏแห่งนี้นะคะก็มีบูรพมหากษัตริย์7พระองค์นะคะพระองค์แรกนะคะก็คือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะแล้วก็องค์ต่อไปเนี่ยก็คือพระนเรศวรมหาราชนะคะจากนั้นก็เป็น
สู่สายตาชาวโลกในวันนี้
พระนารายณ์มหาราชแล้วก็เป็น
นอกจากนี้ ยัง
พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1นะคะแล้วก็พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่4แล้วก็รัชกาลที่5พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรวมทั้งหมด
วันนี้
7พระองค์ค่ะ
ทั้งเป็นการเผยแพร่มวยไทย มรดกของชาติไทยเอกลักษณ์การต่อสู้ของไทยที่ชาวต่างชาติทั่วโลกให้การยอมรับ การจัดงานในครั้งนี้เป็นการสืบสาน เป็นการส่งเสริมและสร้างประสบการณ์ขยายฐานนักท่องเที่ยวเชิงกีฬามวยไทยต่อยอดไปสู่การยกระดับในการท่องเที่ยวเชิงกีฬามวย ได้มีมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล วันนี้ทุกท่านหน้าที่แห่งนี้ได้ร่วมกันเป็นสักขีพยานในการประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ของมวยไทยให้ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกให้ทุกคนได้รู้จักความสวยงามรวมไปถึงคุณค่าของศิลปะมวยไทยและร่วมกันสืบสานอนุรักษ์ไว้ให้คงลูกชั่วหลานสืบไป มวยไทยมรดกไทยมรดกโลก จับมวย